สวัสดีครับผม II Channel นะครับ คลิปนี้เรามาอยู่ในเรื่องของขายอะไรดี EP ที่ 6 นะครับ <laughs> นี่ผมพาไปดูกัน ตลาดนี้มีชื่อว่า Big 55 นะครับ ก็ดูง่าย นี่เป็นหน้าแรกหน้าต่างแรกของเขาเลย สินค้าค่อนข้างจะมีหลากหลายและลงรายละเอียดไว้ชัดเจนนะครับ ก็ใครอยากสมัครสมาชิกเพื่อเพิ่มเติมก็สมัครได้เลยนะครับ นี่ ส่วนผมยังไม่ได้เป็นสมาชิกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูก่อนว่า แอปเขามีอะไรบ้างนะฮะ พอเลื่อนลงมาก็จะเจอบอร์ดรวมสินค้าทั้งหมดนะนี่เป็นหมื่นกว่ารายการเลยนะครับ มีบอร์ดขายเครื่องเสียง บอร์ดประดับยนต์อะไหล่ยนต์ด้วยนะครับ บอร์ดหูฟัง บอร์ดตั๋วเครื่องบินโรงแรมที่พัก บอร์ดมือถือแท็บเล็ตนะฮะ คอมพิวเตอร์ กล้อง เครื่องใช้สำนักงาน เฟอร์นิเจอร์ อุปกรณ์แต่งบ้านของสะสม ต้นไม้พันไม้ เครื่องใช้ไฟฟ้า เสื้อผ้า รองเท้า กระเป๋า เครื่องประดับ รถยนต์ มอเตอร์ไซค์ นาฬิกาแว่นนะ ตลาดพระก็มีครับ ซื้อขายกิจการกันเลยเชียว บ้านที่ดินนะฮะ เครื่องสำอาง แม่และเด็ก มีอุปกรณ์ ดูสิครับ โคตรเยอะนะครับ แอปเนี่ย เป็นอีกหนึ่งแอปที่ หาก็ได้นะครับ หรือว่าเอาลงมาขายนี่ก็ได้เช่นกันนะครับ หาสามารถแบบเป็นอีกทางเลือกหนึ่งก็ได้นะครับสำหรับใครที่แบบอยากจะลงขายเยอะๆเว้ย ผมคิดว่าลงไม่ยากนะครับ แต่แอปนี้ผมอาจจะยังไม่ได้บอกนะครับ ผมเจอแล้วผมเลยพามาชมก่อน เราก็ชอบไหนเราก็เลือกดูได้ นี่ของสะสม กดเข้าไปดูหน่อยสิ จากที่ผมดูมานะครับ เขาจะมีราคาบอกชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็ช่องทางการติดต่อ นี่ที่อยู่ด้านล่างนี่เลยเห็นไหมฮะ รายละเอียดเขาจะใส่อยู่แถบนี้ นี่แล้วก็จะมีรูปเป็นโพสต์ อารมณ์เว็บบอร์ดนะครับ อารมณ์เว็บบอร์ด ดีเลยอ่ะ ดูง่ายด้วย ดูง่ายด้วย ดูต้นไม้และพันไม้บ้างนะครับ Silver Oak นี่มีราคาบอกไหม199 บาทรวมส่งเห็นไหมฮะ มีราคาบอกค่อนข้างชัดเจนนะครับ แล้วก็ภาพสวย ดูง่ายเลยผมว่ามันคลาสสิกมากนะครับ เดี๋ยวลองดูไปเรื่อยๆนะครับ ลองเราก็ หาได้ เป็นแนวทางได้ นะฮะ ขายอะไรดี EP ที่ 6 ลองดู หลากหลายอย่าง เอามาลงก็ได้นะครับ รถเข็นเด็ก คาเมล่า ระบบ auto lock ปรับได้3ระดับเนี่ยฮะ มีราคาไหมอันนี้ เดี๋ยวนะ อันนี้ไม่มีราคาหรอ ส่งต่อนะครับเนี่ยฮะเขาจะเหมือนจะโพสต์จนมีราคานะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาแบบให้ระบุไว้หรือเปล่านะครับเนี่ยราคาเด็ก เนี่ยฮะ 5,000 เหลือ 990 อันนี้ถูกมากนะครับ ถ้าแบบไม่ได้คิดอะไรแล้วใช้แป๊บเดียว ลองมาทักดูหาเขาได้เลยนะครับ รถเข็นเด็กแชร์ได้นะครับ เว็บบอร์ด โอ้ยกระทู้เพียบเลยเราจะหาอะไรก็ search ได้ด้านบนค้นหาสินค้าค้นหาชื่อผู้ขายได้เช่นกันนะครับเข้าดูรายชื่อสมาชิกซิ ดูสมาชิกใหม่ได้ด้วยนี่ big55.com นะครับ ใช้งานในเว็บเมื่อท่านสมัครแต่ลืมรหัสผ่านกรุณาอย่าสมัครใหม่ อ๋อเนี่ย โอ้ก็น่าสนใจนะครับน่าสนใจนะดูดิ โหเยอะนะครับเยอะนะครับ มีตั๋วเครื่องบินโรงแรมที่พักด้วยโหอย่างเท่นะครับทริปอยุธยา1วันนะฮะ เข้ามาดูรายละเอียดได้เลยราคา2390มีราคาบอกมีรายละเอียดบอกค่อนข้างชัดเจนนะน่าเชื่อถือนะน่าเชื่อถือใช้ได้เลยนะครับแอปนี้ เปิดตลาดใหม่ได้เลย เครื่องใช้ไฟฟ้ารองเท้าโอ้โห จักรยานก็มีนะครับใครสายจักรยานนะเข้ามาดูกันได้นะฮะ โมเดลของเล่นเกม234กระทู้ รหัส Free Fire ฮะโหขายแบบขายรหัสเกมอันนี้ด้วย อย่างเจ๋งอ่ะ อันนี้ไม่มีราคาเหรออันนี้ไม่มีราคานะครับ ไม่มีราคา จอยมือถือขาย figure โมเดลอนิเมะ โมเดลญี่ปุ่นโมเดล figure งานโกดังสภาพสวยเริ่มต้น 250-500 ซื้อครบ800ส่งฟรี ว้าวเจ๋งนะครับนี่แต่จะสอบถามเขาให้ลงข้อมูลนี่นะครับ ถ้าใครอยากสมัครสมาชิกก็เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปให้ดูก่อน นี่เมื่อกี้ลองเข้ามาแล้ว ก็แอบเยอะเหมือนกันก็เลยเอามาแนะนำ เพื่อนๆก่อนนะครับ เนี่ยก็กรอกรายละเอียดไปมีถ่ายบัตรประชาชนด้วยนะครับ ประมาณนี้สมัครสมาชิก หลักๆก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับเงื่อนไขบอร์ดนี่เข้ามาอ่านได้นะครับกฎกติกานะครับของเขา งดลงประกาศซ้ำกันหลายๆกระทู้ภายใน1วันนะฮะBig55 นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วกันนะครับสำหรับขายอะไรดี EP ที่ 6 ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้ามีประโยชน์ก็ยังไงก็ฝากกด Subscribe และกด ไลค์ให้กับ II Channel ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ